สวัสดีค่ะ ทำความร้อนข้างในอยู่วันนี้หนาวมาก เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย เลิกงานแล้วนะคะ กลับบ้านกันเนาะ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟซื้อขนมจีนวันนี้ ซื้อกาแฟซื้อขนมจีนก่อนเข้าบ้าน โทรศัพท์แต่ละเครื่องนี่มันพังหมดแล้ว มันใช้งานเยอะ โทรศัพท์มันหลายปีแล้วเนาะ โทรศัพท์มันหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย ทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว กว่าจะช้ามากขนาดล้างแล้วล้างอีกเนาะ แวะซื้อกาแฟกันก่อนเด้อไปทำกลับบ้านกลับบ้านไปหาซื้อกาแฟดีกว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แต่อากาศเย็นมาก อากาศเย็นมาก เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย สวัสดีนะคะ ยี่สิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะ เลิกงานแล้วเนาะ อากาศหนาวมากวันนี้ อากาศหนาวมากหนาวมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้หนาวกว่านี้อีก แวะซื้อกาแฟนะคะพี่น้อง พรุ่งนี้ก็ไม่อยากจะออกมา พรุ่งนี้ไม่อยากออกมาข้างนอกถ้าหนาวๆแบบนี้เนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สามโมงครึ่งนะคะพี่น้อง เลิกงานแล้ววันนี้ฝนไม่ตกค่ะ น่าจะหยุดตกแล้วเนาะ ก็ตะวันกำลังจะตกดินเนาะ สามโมงครึ่งนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นประมาณแปดโมงกว่า ลงก็สามโมงครึ่งนี่ก็ได้เรือแล้วกำลังลงแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ แซงไม่ได้จักรยาน มืดตรึดตึ๊ดตือเห็นไหม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ แซงไม่ได้พี่น้อง รถมาตรง ขับตามจักรยานเอา มืดเร็วมากวันนี้สามโมงครึ่งเอง ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ สามโมงครึ่งค่ะมืดแล้ว อากาศหนาวมาก วันนี้ประเดิมหนาวสุดๆ มีเกล็ดน้ำแข็งด้วย หิมะใกล้จะมาแล้ว ก็จะได้เปลี่ยนล้อรถกันนะคะ แต่ละแต่ละคันก็เริ่มเปลี่ยนกันแล้วเนาะ เป็นล้อหมุดเนาะ เป็นล้อหมุดค่ะพี่น้อง เราก็ ตอนเช้ามันจะลื่น เพราะว่าหิมะมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วแต่อารมณ์ของเขา แล้วแต่อารมณ์ของหิมะ อยากจะมาก็มานะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Hello my friend thank you so much ขอบคุณแม่น้องเรจ้า หมาแมว เป็นยังไงมั่งเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยหรือยัง <laughs> เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเขาบีบแตรเมื่อไหร่ก็ออกรถทันทีใช่ไหมแม่น้องเร ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณมากมายนะคะ เลิกงานแล้วอุ้ยอากาศมันเย็นมาก เย็นจับจิตจับใจเลย มันไม่ได้หนาวนะ มันเย็น หนาวอีกแบบหนึ่งเย็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปแวะซื้อกาแฟซื้อขนมจีนซื้อเส้น เอาไปไว้ เวลาเหนื่อยๆมาอยากกินน้ำก๋วยเตี๋ยวอยากกินซุปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็จะได้ง่ายๆอาหารง่ายๆประหยัด มานั่งทำอาหารยากๆ ที่บ้านก็กินคนเดียวเนาะ อาหารไทย ก็ก็ไม่ได้ฝรั่งก็ไม่ได้กินกับเราไง ก็เป็นบางบางอาหารเนาะ เช่นแกงเขียวหวาน อะไรพวกนี้ต้มยงต้มยำ ต้มข่าไก่ พวกนี้เขาจะกินอยู่ ถ้าแห้งๆนี่ไม่เอาเลยนะ แห้งๆนี่กินไม่เป็นฝรั่ง ต้องมีซอส มีเซิร์ชไงพวกฝรั่งเนาะ สบายเราเนาะไม่ต้องทำอาหารให้ฝรั่ง อัชราพรสุละสุระสุระสุละไหม โอ้อ่านยาก ชื่อยาว ชื่อเพราะแต่อ่านยาก หมาแมวอ่านง่าย <laughs> บ้านหมาแมวนี่อ่านง่าย <laughs> เป็นยังไง ได้เงินเดือนหรือยังบ้านหมาแมวอ่ะ <laughs> โอ้ยมาระนี่รออีกนาน อีกนานนะจ๊ะนี่ดูคลิปไม่ได้ลงตั้งแต่สองอาทิตย์แล้ว มาไลฟ์เอา ไม่ได้ลงคลิปบ้านมะระนะ เดี๋ยวนี้ลงแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับหัวใจ ลงแล้วก็ลงไปอย่างนั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กอไผ่อ๋อ เอ้ยกินสุกี้อยู่เหรอ รอบดึกเนี่ยนะ ตอนสี่ทุ่มนี่ไลฟ์สดหรือเปล่า กินสุกี้ไลฟ์สดหรือเปล่า เอาไปสิจ้าให้ทางแล้วก็ยังไม่ไปอีก ไปสิจ๊ะไปจ้าไปจ้า ไม่ได้ทำอะไรกินอ๋อง่ายๆเนาะนี่ก็มีน้ำน้ำจิ้มสุกี้อยู่เออแม่น้องเรพูดก็ดีเนาะเดี๋ยวซื้อวุ้นเส้นดีกว่าเนาะน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูปซื้อมาอร่อยมากเจ้านี้ เดี๋ยวเราก็ <coughs> เดี๋ยวเราก็เอาไป ต้มเอาเนาะวันไหนเหนื่อยๆก็มีเส้นวุ้นเส้นเนาะ ปลาหมึกเราก็มี ปลาหมึกเราก็มีเนาะต้มสุกี้ โอ้ยเก่งจังลูกสาวเนี่ย น่ารักมาก ทำสุกี้เป็นแล้ว สุกี้มันใช้ต้นหอมถึงจะอร่อยเนาะ ไอ้นี่ก็เริ่มแพ้ใบ ผักชีฝรั่งที่นี่ผักชีฝรั่งมันมีแต่ต้นมันไม่มีใบ แล้วก็เริ่มแพ้แล้ววันนั้นกินแล้วเกือบตาย ก็เลยกลัวมากเลยผักชีฝรั่งที่เนี่ยนะ เดี๋ยวซื้อต้นหอมไปกำหนึ่งดีกว่าเนาะผักสดเรามีแล้วเอามาจากโรงเรียน กะหล่ำหวานเรา เดี๋ยวดูผักก่อนว่าเราจะเอาผักอะไรไปทำสุกี้แต่ต้นหอมนี่ซื้อแน่นอนเพราะน้ำจิ้มมีแล้ว อ่าปลาหมึก มีแล้วสำเร็จรูปสบายมากเลย สบายสบายเรา ไข่ก็มีแล้ว น้ำจิ้ม ปลาหมึกสุกี้ไข่เนาะ น้ำซอสก็โหอย่างอร่อยเลยต้มเอาแต่น้ำซุปไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากนะคะ ไม่ยากนะคะ มีที่จอดรถไหมนอรู้สึกว่ารถแน่นเหลือเกินนะ น่าจะไม่มีที่จอดนั่นเลี้ยวเข้าไปอีกแล้วตัดหน้าเราเฉยเลย ไม่อยากจะมาแถวนี้มันไม่ค่อยมีที่จอดนะเห็นไหมออกมาคันนึงละ ตรงนี้มันติดเสามันเข้าไม่ได้ ไป กี่โมงแล้วจ้ะ ดูนาฬิกาก่อน เพราะว่ามันต้องมีใบจอดรถไง ไม่งั้นโดนใบสั่งไม่คุ้ม สามโมงแล้วสามโมงครึ่งเนาะ โอเคนะคะ แม่น้องเรขอบคุณนะคะ ใส่น้ำจิ้มที่เหลือจะ กินหมูกระทะอร่อยมาก ใช่ใช่ ค่ะฝันดีค่ะแม่น้องเรขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเนาะซื้อกับข้าวแป๊บหนึ่งเนาะสวัสดีค่ะ ฝันดีค่ะ